季節は巡り花は咲いて僕らはずっとこの先も小さな光をただ集めて。
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่รายการ ZPotato อยู่กับผม ZPotato กับเกม The Amazing Spider-Man 2 นะ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูกันนะว่า เราจะเป็น Spiderman กัน เราจะเป็นได้หรือเปล่านะ ก็ต้องติดตามดูเลยครับ โอเค มา New Game ครับ ที่มันขึ้น Continue เพราะว่าเล่นไปแล้วนะ แล้วติดบั๊กนะครับ โอเค วันนี้เราก็ดูค่า setting ก่อนเลย โอเคนะ ความยากฮีโร่โอเค map เป็นแบบความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณกลางเราไม่ต้องปรับอะไรมากครับ ผมขี้เกียจปรับครับ ส่วน Subtitle ผมเปลี่ยนเป็น on นะครับ เพื่อได้ง่ายต่อการแปลแล้วก็อ่านนะครับ โอเคสำหรับเกมนี้ก็ราคาอยู่ที่ 39.99 นะครับ หรือประมาณ 600-700 บาทนะฮะ โอเค ไป new game กันเลยดีกว่าสำหรับฮีโร่ไม่ใช่ สำหรับความยากนะ ผมจะเลือกเป็นฮีโร่ละกัน เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็น medium นะ ประมาณนั้น ถ้า Superhero นี่ก็น่าจะเป็นแบบว่า very hard อ่ะหรือว่า expert ของบางเกมนะ ส่วน human น่าจะเป็นแบบ easy นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราทับ save ไปเลย let's go โอเคครับเราเป็น Spiderman นะครับ ก็นี่เป็นภาค 2 เนื้อหาก็จะประมาณว่าต่อจากภาค 1 แน่นอนครับ แน่นอน 100% แล้วบอกทำไม โอเค มาเริ่มมันเลยดีกว่า เฮ้ย มันรถไฟนี่นะณเมืองแห่งหนึ่ง เฮ้ย มันรถคันหนึ่งนี่นะ เฮ้ยหรือว่าไง ฉันก็คิดว่าฉันจะไปกินเหล้านะที่ร้าน ภาพนี้สวยนะครับ ภาพสวยมากเลย ภาพมันก็ไม่ได้สวยมากมายแหละ พอดีแบบว่า
Hey, somebody stop that guy! He just robbed me!
เฮ้ย หยุดหยุดไอ้คน นั้นที
Hey, kid, a little help?
เฮ้ยหนู
Not my problem.
ช่วยหน่อยสิ ไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ ใช่เรื่องของฉันนี่ แบบว่า อ๋อ เมื่อกี้แบบมีขโมยนะ แบบว่าในนี่ ส่วน
Somebody stop that dude!
เราจะไม่ช่วยเขานะ เห
Doesn't take much to get from where you are to where I am.
มือนกับว่าเราไม่ช่วยเขาแบบว่า จับโจรนะไม่ช่วยเขาจับโจรไงเราเป็นคนแบบ
Aw, you look like a sad little puppy.
เรื่องของ กู เรื่องกูประมาณนั้น นะ
Yo, buddy, cheer up. We're gonna check out a killer band. You should come.
Remember, happiness is a choice.
มันเกิด นะ
My yoga instructor always says that.
Look at that dent!
แม่ง
This is a brand new car!
เมืองอะไร เนี่ย อุบัติเหตุ
You stopped at a yellow light!
ขโมย
Who Stops at a yellow light.
แม่งรถชนกันอีก
People who obey the law, that's who.
เราต้องไปอยู่ตรงนั้น
Right.
ใช่ไหมนะ
You respect the law so much you were talking on.
โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Check that out.
เฮ้ยนั่นมันอะไรวะ งั้นต้องวิ่งครับ เฮ้ยใครวะ เกิดอะไรขึ้น
Uncle Ben!
ลุงเบน โอ้
Uncle Ben!
ลุงเบน ปีเตอร์
Call an ambulance!
ปีเตอร์ เรียกรถพยาบาลที ปีเตอร์ปีเตอร์
Somebody help!
ใครก็ได้ช่วยที
Uncle Ben!
ลุงเบน
Uncle Ben, hang on!
ลุงเบน แข็งใจไว้นะลุงเบนลุงเบน
Uncle Ben! Come on.
ตื่นสิ ลุงเบนอย่าตายนะลุงเบน ไม่
Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything.
ลุงเบนนี่
A world where my parents disappeared.
เป็นลุงของปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ
Where a genetically modified spider bite had turned me into something
ปีเตอร์พาร์เกอร์นี่โดน แมงมุมกัดนะครับทำให้
new.
มีพลังบาง อย่างแล้วตอน
But now,
นี้
Uncle Ben was gone.
ลุงเบนไปแล้วนะ ครับ
For his memory,
จากภาค หนึ่งนะฮะ
for Aunt May, to make up for not stopping his killer when I should have,
ก็ อยู่ในความทรงจำตลอดไป แล้วก็เขาจะหยุดโจรนะครับ
I had to become a man. Spider-Man.
ห
And I've done some good,
ยุดคนที่ฆ่าลุงเบน แล้วก็
put away a lot of bad guys. But I haven't found the man who killed Uncle Ben.
เหมือนเขาจะไปจัดการลุงเบนนะครับแล้วก็
Just one more empty space in a life full of them.
ประมาณว่า เขาจะเป็น Spiderman เพื่อที่จะ หาโจรคนนี้แล้วก็จัดการเขานะฮะประมาณนั้น เหมือนก็เป็นการแก้แค้นเลยนะ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ โอเค สำหรับ Spiderman นะครับ ถ้าดูในโรงหนังนี่ปีเตอร์พาร์เกอร์เป็นคนแสดงนะครับไม่ว่าดูที่ไหนแน่นอนนะปีเตอร์พาร์เกอร์แน่นอน เขา เป็นนักแสดงแบบ นะ เขาเป็นแบบตัวเอกของเรื่องก็คือปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ จะเป็น Spiderman ที่โอเคแล้วผมจะพูดวนไปวนมา
The man who killed Uncle Ben is out there somewhere, and I will find him.
ทำไมวะเนี่ย คนที่ฆ่าลุงเบน มันอ่านไม่ทันขออภัยครับ2 ปีต่อมา โอ้ย
I'll never stop looking for Uncle Ben's killer. Never.
จะออกไปแต่ขอบฟ้า โอ้ย ชิปซ้ายครับคลิกแล้วก็ AS อ๋อกดปุ่มไหนก็ได้ครับเฮ้ยเจ็บอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้า อ๋อคลิกขวา ติด อ๋ออย่างเงี้ยเพื่อเป็นการปล่อยใยมีเยื่อใยสงสัยเป็นคนดีวู้ฮู้ เป็นคนมีเยื่อใยอย่าพึ่งใจเย็นณจุดณจุดนั้นอย่า เอ้ยอย่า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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ใจเย็น
That fits the description of the guy who shot Uncle Ben. I better check it out.
เอ้ยอ๋อกด R เพื่อปีนนะครับ ในนี้เพื่อเป็นการวิ่งชิปแล้วก็คลิกขวาเพื่อเป็นการวิ่งครับ เฮ้ย เอ้ยอย่า โอ้โหนี่ก็ เยอะเกินไปแล้ว เยอะโอ้โหโอเค วิ่งขึ้นกำแพง เฮ้ย ถึงกับ เกือบโดน ถึงกับเกือบโดน วิ่งขึ้นบนกำแพง วิชานินจานารุโตะเจอเกี่ยวอะไรไม่รู้ วิวสวยงาม อ๋ออยู่ตรงนั้นนะครับโอเค
Hey, Larry, these guns are heavy.
เยี่ยม
How about a hand?
เอ้ยลาเล่
I set this gig up.
ปืนมันหนักนะช่วยกันหน่อย สิ
That makes me the boss and you the hired help.
ก็
So shut up and put some effort into it.
เอาไปให้บอสนะ เอาไปให้บอสโอเคต้องทำเสียงเงียบ
The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben, but I'm not sure.
ฮะ คนพวกนั้น
I need to get some pictures of him.
เหมือน กับคนที่ฆ่าลุงเบนเลยแต่ฉันไม่ชัวร์นะ ฉัน ต้อง
Let's get a good look at this guy's ugly face.
โอเค หน้านี่มัน ใช่หรือเปล่าครับ ถ่ายรูป
Just the image I wanted. That's not who I'm after. I've got a bad feeling.
กลัวว่าจะไม่ใช่อ่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยฮะ เอาชิบหายแล้ว หลบแบบดิจิตอล ไอเทค
Glad I trusted my instinct.
ล่วงลงมาจ้าเอ๋จุ๊บจุ๊บอันนั้นใครวะเนี่ย
Spider-Man?
Spiderman
Hell with it, kill him!
พวกกูจะฆ่ามึง ทำไงวะเอ้ยเยอะเยอะกด dodge dodge เพื่อเป็นการ counter attack มีการหลบแบบดิจิตอล
Could you maybe pretend you know what you're doing?
กดคลิกซ้าย คลิกซ้ายเพื่อเป็นการโจมตีโจมตีโจมตีอย่างรวดเร็วและไม่หยุดยั้ง โจมตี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  โจมตีตี ตีนะตีทีนะตีทีนะตีทีนะ ตีตี อ่ะเจอตีแบบ slow ตีแบบ slow ได้ยังไงตี
Man, I was in the zone.
วู้ฮู้ รู้สึกมันนะครับ
You're gonna pay for what you've done, Spider-Man!
นายต้องจ่ายอะไรเนี่ย ชดใช้เหรอประมาณนั้นอย่างนี้ต้องอ๋อมันรู้ให้รู้รู้รู้ รู้
This doesn't mean you're a bad person.
แล้วก็ attack attack โจมตีกด F
Actually, it does.
เพื่อเป็นการ เตะตบหัวแล้วก็ ยิง
And of course the Daily Bugle never gets pictures of me winning like this.
ไอ้กากเอ้ย Noob
Hey! Get me down!
เฮ้ยเอาฉันลงไป
Come on, get me down from here!
เอาฉันลงไปเ
Quiet.
งียบเงียบไปนะ
Let me see your hands.
ฉันขอดูมือนายหน่อยสิ
Huh. It's your lucky night. You're not the guy I'm after.
นี่ โชคดีของนายนะ
Unless you had a tattoo removed.
No, man, no. I'm afraid of needles
หรือว่า นายลบรอยสักไป
and heights.
ฉันกลัวแขนมัน นะ
Don't let me down, huh?
เอาฉันลงไปทีนะ
Relax, you're fine. Until the webbing dissolves. But, well, the cops will find you by then.
ผ่อนคลายซะ เถอะ เดี๋ยวฉันจะเรียกตำรวจมา
Please, what do you want? Maybe I can help you find who you're looking for. Just
ได้โปรด คุณต้อง
put me on the ground, yeah?
I guess the jails all have the same fashion magazines, because there sure are a lot of criminals who look like you.
นายต้องการอะไรเอา ฉันลงไปที
Oh,
ประมาณว่า
huh?
I'm trying to find this one.
เห็นนี่ไหมเคยเห็น นี่ไหม
Yeah, I seen that guy. He sells guns to my boss, Herman Schultz.
โอเคฉัน เคยเห็นนี่ เขาขายปืน ให้
Lying will not improve my mood.
บอส ฉัน
Yeah, I swear, Mr. Schultz is doing a deal right now.
ถ้าพูดไม่ ดีฉันอารมณ์เสียแน่อะไรประมาณนั้น นะครับ
I don't know if it's with him, but he's buying enough firepower to take on an army, man.
Army? Which army?
กองทัพ
The Russians, man.
อะไร
They arm up, we arm up.
กองทัพของ รัสเซียนะ
Scary times, man. You gotta be ready for anything. You know what I'm talking about?
ประมาณว่า
Tell me where to find Schultz, okay?
ไอคนเมื่อกี้ครับค นที่ฆ่าลุงเบนนะครับ
Maybe I'll upgrade your accommodations to a
คือคนที่ขายอาวุธ
fire hydrant.
ให้กับ
Huh?
Yeah.
ชาวรัสเซีย
What do you say?
Sounds good, real good, yeah.
Sounds pretty cush. Huh?
ไอคนนี้ก็รู้จักครับ
Huh?
Uh-huh.
Got a deal?
โอเค เราได้เบาะแสมาแล้วเยี่ยมยอด กดตัว E เพื่อเป็นการพุ่ง เฮ้ย กดตัว E เพื่อเป็นการเฮ้ย เพื่อเป็นการเหยียบแล้วก็ยังไงกด E เพื่อเป็นการอาจจะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่แหละมือหมุนตัวแบบ ไฮเทค ไฮเทค กดค้างแล้วก็ เดินบนกำแพง ฮึบจะเฮ้ย ยาโอเคครับใช้ได้อยู่ครับ
Gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy.
ผมว่า แบบยังไงอะรูปเกมมันก็ไม่ใช่รูปเกม ประมาณว่ากราฟิกก็ใช้ได้อยู่นะครับนี่แค่ปรับเป็น high นะยังไม่ได้ปรับเป็น ultra นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ เยี่ยมใกล้ถึงแล้ว เยี่ยมไปเลย
Now that the cops crack down, every crew in the city's running low on guns.
ที่นี่มัน ที่ไหนเนี่ย
This'll give us a hell of an advantage. You mean us?
ที่นี่
Surrender the guns and maybe you live.
น่าจะเป็นมา ประมาณว่า
Come get 'em, punks!
How about I take the guns?
ประมาณไหน ไม่รู้ครับ
I don't think you guys are qualified to use them responsibly.
โอเคครับ เฮ้ยยายังไม่ได้กดเลยกดตัวทีครับ ทีอ๋อ เปิด
Only die!
อ๋อแล้วให้เราไปเอาแบบกล่องนั้นนะกด E ค้างนะ เพื่อเป็นการ อ๋อนี่เป็นการเลือกเป้าหมายครับ
On what planet is that cult fighting?
หน้าสะบัด หน้าสะบัดกดที่ขวา กดที่ขวาไม่ทันไม่เป็นไร ยังไงยังไงยังไงตีตีตีสองหน้าตีหลบแบบดิจิตอลแล้วยังไงหลบแบบ มึนมึนตีหลบแบบยังไงหลบไม่ทันอีกแล้วยังไงหลบทันว่าเมื่อกี้หลบทันแต่ตอนนี้หลบไม่ทันยังไงยังไงแล้วจุดนี้ตี
No animals were hurt.
ตีเน
Bad guys, on the other hand.
ตีที กดที่ขวาหลบทันแล้วยังไง ตีตีหลบ ทันแล้วยังไงยิงใหญ่เพราะมีเยื่อใยต่อกันแล้วยัง ไงตีต
Can't work under these conditions. Your breath reeks.
ี ตี ตี ตีพักหายใจแป๊บตีกด F เพื่อเป็นการ กด F
We're all better off if no one gets their hands on that ammo.
เยี่ยมกดตัว T เพื่อเป็นการ
If I focus,
ใช้เซนส์ของ Spiderman ครับ
maybe I can sense where the other ammo crates are.
ตรงนู้นนะครับโอเค
Walk away while you can still walk!
โอเคครับ พุ่งไปเลยไหมพุ่งไปเลยเฮ้ยเฮ้ย ยิงเยื่อใยเพราะมีเยื่อใยต่อกัน โดนนิดหน่อยไม่เป็นไร เอออย่าเพิ่งโอ้โห ถ้ามีแดงๆต้องกดคลิกขวาแต่ไม่ทันไม่เป็นไรดอชหลบไม่ทันไม่เป็นไร รู้สึกว่าจะเป็นแล้ว มีเยื่อใยมีเยื่อใย เยื่อใยเยื่อใยต่อกันเยื่อใยต่อกันเยื่อใยต่อกันยาโอเคกดทันหรือเปล่าไม่รู้ มึนมึน มึนนะเด มัน มืนนะดิมึนนะดิมึน มึนมึนกด F เพื่อเป็นการรัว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 
Two down.
รัวรัว
Let's go for the hat trick.
กดตัว T เพื่อเป็นการหาเป้าหมาย เฮ้ยเหนื่อย มันเหนื่อยไม่ใช่อะไรมันไม่ได้เล่นเหนื่อยมัน พูดเหนื่อยครับกดตัว E ค้างครับเพื่อเป็นการมองระยะแบบ Spiderman นะครับ พุ่งไปเลยไหมพุ่งไปเลยฮึเจ ยิงใหญ่พอมีเยื่อใยต่อกันยังไง
Service here is terrible.
ชุดขาดกันเลยทีเดียว
I demand speak to your manager.
ตี กดที่ขวาหลบแบบดิจิตี้
Don't worry, he'll find you.
ตี ตีกันเลย มือเล็กน้อย
Huh,
อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย
that was fun. Let's do it again.
ตีตีเยอะ
I think I made my point.
ตีตี ทุบทุบจึ๊บจึ๊บเฮ้ย กดตัว E เพิ่มการใส่ไปอีกรอบได้ไง E ใส่ไปอีกรอบ ตีตี ตี
Hey, will you be my archenemy?
ตีพุ่งไป กระแทกหน้าอกกระแทกหนังไข่ อีกรอบเยี่ยมมากไปเลย ตีตี ตีตี เตะ ยิงเยอะใหญ่ต่อกัน
This is why they never invite me to gang wars. I ruin all their fun.
เหนื่อยครับ แล้วชุดทำไมมันหายนั่น ชุดมันแบบชุดขาดนะครับ แล้วเมื่อ กี้
Ah, you must be Schultz.
รอยขาด ไปไหน
Your goon said you were ugly, but whoa!
ครับ
<laughs> He was being charitable.
โอ้โหแม่งเล่นปืนเว้ย
Think you can take me, huh, freak?
แม่งเล่นปืน นะครับทำไงดีครับ
<laughs> Well, I'm not gonna make it easy for you.
ผมก็ ไม่รู้ครับ เอ้ยอย่า หลบแบบซิตี้ทิงกี้ยังไง เจ้าเฮ้ยหลบแบบ The Matrix แม่งยิงไม่โดนเลยเหรอวะ ครับเนี่ย
Oh, come on. All your friends did.
เฮ้ยมานี่
You just bought yourself a ticket to hell!
อย่างนี้มัน กดที่ขวาอ๋อ
Oh no, I'm so scared.
Q เพื่อเป็นการดึง
<laughs> Not.
You're gonna pay for that, bug!
disarm ปลดอาวุธ Q เพื่อเป็นการ
And bull.
อย่างนี้ดึงออกมาแล้วก็
I tell you,
ตีหนัง
you have other options in life, but I'm not really sure you do.
ไข่ ตี ที่หนังไข่ ต่อย ต่อย ต่อยที่หน้า เหยียบหัวแล้วก็ เฮ้ยสวัสดีที่รัก แม่งสลบไปเลยครับสุดยอดไปเลย ลุกขึ้นมา โดนเยื่อใย ต่อกัน
I'm begging you, man. Look, don't kill me like the others, huh?
โอเคบอ กว่าอย่าฆ่าฉันเลยอะไรอย่างงี้
We can make a deal. Others? Yeah, I've got money, guns.
ฉันมี ปืน
Tell me what you need, huh?
มีเงิน
I hear you do business with this guy.
นายต้องการอะไร รู้จักนี่ไหมโอเคฉันรู้จัก
Sure. What do you want to know?
ฉันพอจะรู้นะ ให้เมียเนี่ยโอเค อย่างนี้ เดี๋ยวนะ อธิบายนี่หรือเปล่า อธิบายเกี่ยวกับแก๊งหรือเปล่า อันนี้หลักฐานที่ ฆ่าลุงเบน เอ้ยหลักฐานของ อะไรนะไอ <laughs> หลักฐานครับอันนี้ก็รู้จักคนที่มีรอยสักหรือเปล่าครับ ผมว่า ลองถามดูครับ
The tattoo. What does it mean?
รอยสัก นี่มันแปล
It's a gang thing.
ว่าอะไร
There aren't any gangs using that symbol.
Only a few people have it.
อ๋อคือใน แก๊งนี้
It means he's a specialist. A guy who can get you anything you want for the right price.
นี่แบบ
And he'll kill anyone who gets in his way, huh?
มี เนี่ยมี รอยสักหรือเปล่า
Yeah. I already knew that.
ฉันรู้ อะไรเนี่ย อธิบายเกี่ยวกับนี่ครับ
Why can't you and the Russians play nice?
Huh? Are you kidding? After what they've been doing to our people, then my guys feel like they have to escalate, you know?
นี่กำลัง ถาม
It's bad for business.
นี่กำลังถามเกี่ยวกับแก๊งอยู่
But what are you gonna do, huh?
นะครับเนี่ย
Stop it, and you're gonna tell me how.
I'm not sure you can. You ask me, it's gonna get a lot worse before it gets better, huh?
ระหว่างที่เขาคุยกันไปนะครับ อ่านไม่ทันจริงๆฮะ โอเคครับเราต้องถามให้หมดนะครับ
Who's the man in the picture, huh?
ใครคือผู้ชายในรูป
Carradine. I don't know if that's his real name, huh? He sells guns without those annoying background checks.
แคราดินเหรอ คือชื่อจริง
Where do you meet him?
I mean, it's different each time. You put the word out you want to make a deal, he calls. Always on a disposable cell phone. He's a real paranoid fella, you know?
ไอ้นี่ก็โหดจัง เอาแปลว่าถามอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยแค่
Yeah,
อยากรู้ใช่ไหม
he must have a guilty conscience.
โอเคครับงั้น end conversation แล้วกัน
Come on, we got a deal?
โอ้ย
Huh?
ฉันมีข้อแลกเปลี่ยน จะแลกเปลี่ยนไหมเรา finish เนี่ยครับ
You want the guy in the picture, huh? Look for a gun dealer in Alphabet City. Okay, he goes by Carradine.
คาราดิ นี่
I think I got his latest number here in my phone.
น่าจะเป็นชื่อเขาครับ
Wait, don't!
แฟลชแบงค์เต็มหน้า
Stupid! I was so desperate for answers, I let him play me like an amateur!
ไอ้ โง่เอ้ย แล้วแม่งหลุดไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย Spiderman ของเราเซ็งเล็กน้อยนะครับ โอเค รู้สึกเหนื่อยครับ จากการที่พูดรัวๆ นานๆทีๆ Spiderman ของเราบุก เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones.
โอเค ขึ้นเสา เยี่ยม อันนี้คือ XP นะ V เพื่อเป็นการมอง เอ้ย อ๋อ อัปเกรดนะครับ เยี่ยม เยี่ยมสุดๆอ่ะ นี่อะไรเนี่ย ให้เราอัปเกรดอ่ะเนี่ย Spider Sense อันนี้ระยะในการ ใช้ sense ไม่เดี๋ยว วอลบอนแจม ไม่ อ๋อ นี่คือแบบ point สำหรับอัพ skill ได้ครับ โอเค งั้นเอานี่แหละนะครับ โอ้โห 1,500 ไปไหนต่อดีอะ เฮ้ย
If I can find a cell phone tower and hack it, I can listen in on local chatter. That's my best chance of nailing this Carradine guy.
โอเค วิ่ง วิ่ง เฮ้ยเจ้าเฮ้ย อย่าปีนปีนปีน เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้า โอเค Spiderman เรานี่อย่าพึ่งไปทางนั้น อย่า โอเค น่าจะปีนตรงนี้ครับ ไปเลยวิ่ง วิ่ง วิ่ง free running free running เฮ้ยเจ้า ใช้เสาให้เป็นประโยชน์รู เสา
These guys are serious about security.
โอเคครับกด T
I've got to disable their encryption systems before I can hack the tower.
Spider Sense
Bet if I get close, I'll sense it.
นี่คืออะไรครับเนี่ย น่าจะให้ต้องไปตรงนั้นนะครับ หรือเปล่า เฮ้ยเจ๊เจ๊ จ้าฮะ อย่างนี้มันต้อง เยี่ยม โอเคครับ ขึ้น อ๋อ ให้เราไปติดตั้งอันนี้ ที่เสาทุกอันมาครับ น่าจะใช่ โอเค พุ่งไปเลย เยี่ยม อ่ะ ติด ติด พุ่งไปเลย เฮ้ย ติด ติดใจ ติด
Okay, Alphabet City, talk to me.
เปิดแมปครับ เยี่ยม โอเค มีแมปอะไรเนี่ย หมัด รูปหมัดคืออะไร อันนี้คือ อ๋อ นี่ mark โอเค โอเคครับ เรา mark ไว้ก่อน นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ ถ้าเราช่วยเราจะได้ EXP เพิ่มหรือเปล่า ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจนะ
What do you want with guns? I thought you were into arson.
โอเค เราต้องไปตรงนู้นใช่ไหม
Yeah, but these days everyone's
ไม่ได้ครับไกลไป ตรงนั้นได้
You can't a peaceful fire no more without some punk
เฮ้ย มักง่าย อ้าว ค้าง ค้างเล็กน้อยครับ
All right, I got you covered. Swing by the alley behind Jazzy Johnny's nightclub.
Free running free running เอ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ
That could be Carradine. Time for old Spidey to go clubbing.
เฮ้ย อะไร เนี่ยหนังสือการ์ตูน เยอะเอ้ย ลืมกด shift ครับ เกมนี้ต้อง shift รัวๆ แน่นอน เยอะเยอะ
That's not Carradine.
อ้าว นี่มันอะไร
But whoever he is, I can't let him put more guns on the street.
ผมมาผิดที่ใช่ไหมเนี่ย
The spider!
เฮ้ย แมงมุมไอ้แมงมุม
Let's not fight. Ah, never mind. Let's fight.
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้ อย่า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  อย่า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  double double hit double hit อย่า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  ตีตีตี ต
Don't try that at home.
ี ตีตี ตี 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 ต่อยเตะต่อย
Dish the evidence. I'll buy a drink. A Molotov.
เฮ้ยมันเล่นระเบิดโอ้โหระเบิดไฟ
Your call, Spiderman. Chase us or
โอ้โห ต้องช่วยคนใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากช่วยเลย โอเคเราไม่ช่วย โอเคกดตัวที มีใครอยู่ข้างใน อ้าวไม่มีอ่ะเอ้ยมีคนนึง เฮ้ย อย่าเพิ่ง destroy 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 แม่งก็ลึกจัง destroy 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 อ้าว งานหยาบเลยเอ้ยอย่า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 ไม่ได้เด็ก โอ้โหภาพอย่างนี้ รู้สึก destroy destroy อยู่ตรงไหนวะ
Hey, help! My glasses are all fogged up.
อึ๊บ กดตัวทีก่อนนะ โอเค ไปช่วยเขากัน บูซิวิเลีย เอาตัวคนเขาออกมา Spiderman อย่าพึ่ง อย่า เอาคนออกมาก่อนนะ คนจะตายไหมเนี่ย เอ้า มาผิดทาง เอ้ยถูกทางแล้ว เยี่ยม โอเคครับ เอาไปลุง
Oh boy, much obliged, Spidey.
โอ้ เด็กน้อย
Anytime, Stan.
ขอบคุณมากนะสไปดี้
Hey, how'd you like me to call the Daily Bugle <laughs> and tell them that Jameson is full of it?
Huh,
นี่ใครเนี่ย
I'm not gonna stop you.
อันนี้ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
So long.
โอเคครับ งั้นเฮ้ย
I should head over to the comic stand and check in on Stan.
มีอะไรเนี่ย อย่างนี้ต้องเปิดครับ มีรู้สึกว่า อัปเกรดช่างมันนะ มี message มา good job อะไรเนี่ย blow job หรือเปล่า ไม่ใช่แหละ โอเคครับ จากที่ดูมาแล้วนะครับ เราน่าจะต้องไปตรงนู้นนะ ไปเลย อ้าว กำไปไม่ได้ อย่างนี้เราต้อง ลดลงไป อย่า อย่า โอ้ กดชิปไม่ติด โอเคครับ เราวิ่งไปแทนก็ได้ โอเค หนังสือการ์ตูน ฮะ Enter Comic Stand ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย โอ้ย โอเคครับ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ มัน เก็บหนังสือการ์ตูนได้เล่มแรกก็ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้นั่นอะ อะไรนะ ที่เขาเรียกว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหนังสือการ์ตูนนะ
Peter?
Hey, Stan.
Oh, welcome back, true believer.
อ๋อลุงเมื่อกี้
Gosh,
ลุงเมื่อ กี้
I haven't seen you in the store since...
อ๋อเขาเปิดร้านขายหนังสือการ์ตูนนะครับ
I can't say it enough. I am so sorry about your Uncle Ben. Oh, he was a good man. He was the best.
เขาเป็นคนที่ดีนะลุงเบนน่ะ
Thanks. Thanks. I was just remembering how we used to come in together.
ขอบคุณ คุณฉัน
After the mess I made house-sitting for you, I felt kind of bad.
จำได้ ว่า ซื้อหนังสือการ์ตูนด้วยกัน โอ้โห แม่ง
Oh, water under the bridge.
มีความ ทรงจำที่
Hey, can't I get you anything?
แสนโหดร้ายครับ
Some Merry Marvel mayhem to get the old pulse pounding?
โหด ร้าย นี่มันโฆษณาค่าย
Nah, I was just passing by, but I'll come back.
ตัวเองชัดๆเลย
Well, enough said. Anytime you need inspiration, I'll be right here.
โอเคครับ นี่คืออะไร You will unlock อ๋อ คือเราต้อง unlock ตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค อ๋อ คือเรา unlock ไอ้ตรงนี้เพื่อเป็นการแบบ เหมือนกับเป็นที่เก็บคอลเลกชันนะครับ โอเค อ๋อ อันนี้พัฒนาการต่อสู้ คือเหมือนกับฝึก
Quieter, more low-profile gig.
Co-op หรือเปล่า
Like
ไม่ใช่ ไม่ใช่ co-op คือเหมือนเป็นฝึกอะน่าจะเป็นฝึกเนี่ย
So, my old enemy.
โอเคครับ งั้นสำหรับ part นี้ เอ้ย อะไรแป๊บๆ
Nice.
โอ้ nice อะไร อ๋อ อ๋อ กล่องนี้คือแบบ กล่องที่ใช้ได้อยู่นะ โอเค
Someone beat my high score? I can't let that stand.
อ่านหนังสือการ์ตูนนะครับ เฮ้ย เรื่อง Spiderman เรื่องนี้น่าดู อย่างนี้ต้องอ่านแล้ว นี่คือมันเป็นการ์ตูนอย่างนี้เลยเหรอ เป็นแผ่นๆเลย โอเคครับ โอเค หลังจากที่อ่านหนังสือการ์ตูนแล้วมันก็ต้องเล่นเกม
That is one brave kid.
โอ้โห
I mean,
ใครว่าทำได้ล้านสอง
I'd find
ไม่เอาดีกว่า ผมว่ามันต้องไม่มันต้องเสียอะไรสักอย่างแน่นอนครับ
Like putting out oil fires
โอเคงั้นสำหรับ part นี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part หน้านี่อาจจะไม่กระตุกนะ เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนการ์ดจอครับ เป็นการ์ดจอที่ดีขึ้น เป็นแบบอัปเกรดไง อัปเกรด อัปเกรด
So, my old enemy,
นะ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ part หน้า มันกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สไปดี้ของเราก็จะบอกว่าบ๊ายบายครับ bye.